สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ครูโอจะมาสอนคำศัพท์สีภาษาอังกฤษเด็กๆ พร้อมไปเรียนรู้กับครูโอยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Red, red.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ
Red.
Green, green.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ
Green. Orange, orange.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ
Orange. Pink, pink.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ
Pink. Yellow, yellow.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ
Yellow.
Purple, purple.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ
Purple.
Black, black.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ
Black. Blue, blue.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ
Blue. Brown, brown.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันนะคะ
Brown. White, white.
เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ
White.
เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆสนุกไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากเก่งคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ต้องฝึกท่องบ่อยๆนะคะ ไว้เรียนกับครูโอใหม่นะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนสวัสดีค่ะ